สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างนุ้ยพามาเยี่ยมชมไร่นะครับ ของช่างนุ้ยเองนะครับ ในเนื้อที่2 ไร่นะครับ ในพื้นที่นี้ก็มีตะกล้วยนะครับ จะเน้นกล้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหญ้าที่รกมากนะครับ ถ้าเราใช้กล้วยปลูกนะครับ มันก็จะคุมดินนะครับ เราไม่ต้องใช้แรงงาน มาจ้างทำหญ้ามากนะครับ ทำเป็นไร่ส่วนผสมนะครับ ก็เลี้ยงไม้ป่าไว้เช่นสะเดา แล้วก็พวกต้นปีบ คืออะไรที่มันขึ้นได้ก็ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ ก็มีเอา ลิ้นจี่นะครับแม่กอง มาปลูกไว้นะครับแล้วก็จะเป็นกล้วยสายพันธุ์ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นกาแฟนะครับกาแฟป่านะครับ จากเพชรบุรีนะครับ อีกหน่อยก็จะได้กิน กาแฟ ที่เราปลูกเองนะครับ นี่กล้วยดำนะครับ ยังไม่ได้ผลผลิตนะครับ ก็ บรรยากาศรวมๆนะครับ อันนี้จะเป็นคอกไก่นะครับ เป็นของ คนที่เฝ้านะครับ คือเราให้เขาอาศัยอยู่ฟรีนะครับ ก็ดูแลที่ให้เราด้วยนะครับ เขาก็เลยอาศัยเลี้ยงไก่ไปด้วย ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับที่นี่ ให้ดูไก่เขานะครับ เป็นไก่ชนนะครับ นี่นะครับ อันนี้มาดูสาวพม่าหน่อยนะครับ สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าโอ้โห สวัสดีจ้าโอ้โหสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นี่นะครับ นี่นะครับ เอาปล่อยก่อนปล่อยก่อนเดี๋ยวเดินไปนู่นเลยเดินไปนู่น เดินไปนู่นเลย <laughs> นี่นะครับ เป็นหลานของคนดูแล ที่นี่นะครับ ไก่ใคร ไปดูดิ นี่นะครับ ปลูกสร้างเอาไว้นะครับ แต่ไม่ได้อยู่นะครับ เสาก็ประมาณ20กว่าต้นนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นเชอร์รี่หวาน โห ร่วงเต็มต้นเลยนะครับ เป็นสายพันธุ์เชอร์รี่หวาน นะครับโหลูกใหญ่มากเลย นะครับนี่ ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือนะครับนี่ เห็นไหมครับ หวานนะครับ หวานมากเลย เก็บไปมั่งแล้วนะครับ นี่นะครับ กับบรรยากาศ ในไร่ช่างนุ้ยนะครับ ในเนื้อที่2 ไร่นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ฝนมันตกช่วงเช้านะครับ ก็เลยถือจอบถือมีดเข้ามานะครับ มาปลูกต้นไม้นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นคลอง ส่งน้ำมาจากเขื่อนห้วยไม้เต็งนะ นี่พาไปเยี่ยมชมกันเลยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับซื้อไม่แพงเลยนะครับ2 ไร่ 380,000 เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับ จากตรงนี้ไปประมาณ50 เมตรนะครับ เส้นทางราชบุรีนะครับส่วน น้ำพุส่วนพึ่งนะครับนี่ ที่เราอยู่ติดถนนเลยนะครับ อันนี้เป็นคลองที่ผมชอบมาเก็บผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งเยอะมากเลยนะครับ เนื้อที่ผม2 ไร่ก็จริงนะครับ แต่หน้าฟางประมาณ70 เมตรนะครับ หน้าฟางยาวมากเลย ถือว่ายาวเลยนะครับก็วันนี้นะครับ ลากันด้วยนะครับไร่ช่างนุ้ยนะครับ สวัสดีนะครับ